สวัสดีครับ ครับผมวันนี้เราจะมา reaction เจ้า Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่ล่าสุด
ครับ All New
All New Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก่อนเราจะไปดูคลิปกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย เอายัง
จะเลือกคนที่ใช่ เลือกที่อะไรรู้ปะ
เอา เบลล่าวะ
อุ้ย
รู้ก็เลยเลือกเวฟใหม่คันนี้ไง
เวียป่ะ
เราจะพาไปที่หนึ่ง
เวฟร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่ หน้าปัดเดิมไหม
เลือก Honda Wave ใหม่ที่พาความเชื่อใจไปได้ไกลขึ้น
เหมือนเหมือนเดิม
เหนื่อยยัง
หน้าปัด
ไม่เหนื่อยอีกแปดเขาก็ไหว
เปลี่ยนอะไรใหม่
อ๋อ มันเป็นหลังดิบป่ะหรือว่า
ไม่
ยังยังหลังดำอยู่
ยังยังไม่เห็นหลัง
เหมือนโฆษณาคนนะเนี่ย
ใช่ไหม
ยังหลังอืม
มีบล็อกใหญ่ขึ้น
โอ้ยเรื่องมอไซค์ไว้ใจลุงเขาหายห่วง
อ้าวผมไม่ถ่ายดูรถ
ไม่ไม่เห็นรถเลย
อืม เห็น
โฉมหน้าคนหลงเก่ง
เห็นแต่เบลล่ากับพี่
โอ้ยอย่ากดดันดิไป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 เร็ว เร็วดิ
หลังดำอยู่มั้ง แต่ก็เหมือนแล้วมันก็ แตกต่างจากเดิมไหม
เลือกเพื่อนร่วมทางที่ใช่
ไม่เห็นข้อแตกต่างเลย
เลือก All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอเครื่องยนต์ใหม่
มันไม่ใช่
Honda Smart Engine ประหยัด
หลอดไฟหน้า ไฟเลี้ยวก็ไฟเลี้ยวเดิมนะไม่ใช่แอล
แรง ทนทานขึ้น
อี ดี
All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ
เพื่อนร่วมทางที่ใช่ เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
อืม หลังดิบ
ไม่เห็นอะไรเลย จริงๆ
เหมือนเหมือนรายการซุปเปอร์เวียมากกว่านะ
อิตาเบลล่า
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบนึงนะครับว่ามันมันมีอะไรต่างจากเดิมเพราะเมื่อกี้ที่ดูจากรอบที่แล้ว
ครับ ใช่ ดูเหมือนต่างก็พรีเซนเตอร์หรือเปล่านะมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
จะเลือกคนที่ใช่ เลือกที่อะไรรู้ปะ
รู้ก็เลยเลือกเวฟใหม่คันนี้ไง
อืม
เราจะพาไปที่หนึ่ง
อ๋อหน้าปัดเปล่า
เลือก Honda Wave ใหม่ที่พาความเชื่อ
เออใช่
หน้าปัด
ใจ
เหมือนเหมือน
หน้าปัด
ไป
หน้าปัด
น่าจะ
ได้ไกลขึ้น
เปลี่ยนใหม่
หน้าปัดเปลี่ยนใหม่
เหมือนหน้าปัดเปลี่ยนใหม่
เหนื่อยยัง
เหมือนละครตอนเย็นเลย จริงๆ
ไฟเลี้ยวเปล่า
เอ้มือเบรกแปลกๆเมื่อกี้มือเบรกแปลกๆ
ไฟเลี้ยว
โฉมหน้าคนหลงเก่ง
โอ้ยอย่ากดดันดิไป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 ลูก
ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไม่
เร็วดิ
แต่ทรงแต่ทรงเออแต่ทรงไฟเลี้ยวเหมือนแบบ
เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนแบบเปลี่ยน ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้าย
ไฟท้ายดูดูไฟท้ายเหมือนจะเปลี่ยน
อ่าไฟท้ายเหมือนแค่ไฟท้ายพวกไอ้ปลาวาฬพวก แอล อี ดี ที่ห้าไอ
เลือกเพื่อนร่วมทางที่ใช่
แต่อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะ
เลือก All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบไอเครื่องยนต์ใหม่
หกล้อแม็กก็เหมือนเดิม
Honda Smart Engine
ท่อเหมือนเดิมท่อท่อตรง
ประหยัด แรง
เฮ้ยเรือนไมล์ก็เหมือนเดิมนะเมื่อกี้เรือนไมล์เหมือน
ทนทานขึ้น
เดิม
All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ
เพื่อนร่วมทางที่ใช่ เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
อืม
แต่ดูไอ้นั่นไฟเลี้ยวแหละดูไอ้พวกชุดไฟไฟไฟหน้าไฟท้าย
หลังจากที่ดูนะราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะสาม
สามหมื่น
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
อ่า
ครับผมสามหมื่นหกก็ราคาก็ก็จูงใจอยู่
ครับ ก็จูงใจ
แต่ดูความต่างความต่างสำหรับผมยังเห็นไม่ชัดนะดูเหมือนเดิม
ใช่ไหม
อืมดูเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ฟิลฟิลดูเหมือนเดิมนะ
ใช่
อืม
แต่ราคาก็น่าซื้ออยู่
ครับ
เพราะไม่แพงมาก
แต่สีลวดลายอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ ยูบ็อกแหละดูแล้วใช่ไหมน่าจะใหญ่ขึ้น
อืมมันมันไม่ค่อยชัดสำหรับการ reaction เวฟร้อยสิบ ไอ All New
ครับครับผม
สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมเราสามคนและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนเราคลิปนี้สวัสดีครับ